สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Tom and Jerry Chase เกมมานั้นอีกแล้ว
แบบเห็นหน้ามั้งไหมเนี่ย ไม่เปิดบ้างแล้ว
โอเค A บวก <laughs> เห็นไหม ไม่รีรอรอรี เล่นเลย2 1 0รัศมีการโจมตีด้วยกรงเล็บเพิ่มขึ้น เพิ่มความเร็วที่ของคูเปอร์และเพิ่มความเร็วเล็กน้อย เพิ่มความเร็วฟื้นฟูแข็งแรงเป็นอย่างมาก skin ผมมีแค่อย่างเดียวเองอะคูเปอร์นี่คือแบบ skin อย่างเดียว หรือคูเปอร์มันไม่มี skin เจ้าคูเปอร์ไม่มี skin เหรอ เปิดการแข่งขันจัดอันดับแล้ว อ้าว เปิดแล้วเหรอ เอ เจอรี่ อ้าว ยังอ่านยังไม่ทันเลย คงจะมีละมั้ง คงจะมีละมั้งห้องนี้มีแล้ว ฉันเตรียม กรงเล็บ ไว้แล้ว ใคร อยู่ที่ไหน อย่างไร เอ้ย โอ้ ทำไมไม่โดนเลยอ่ะ จะไปเล่นได้ไหมเนี่ย เฮ้ย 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 ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่ง ทำลายหุ่นยนต์แล้ว จับฉันให้ได้สิเจ้าแมวใครว่าอะไร ใครว่าอะไร ไม่มีบางวอดวนไวว่า พ้นได้ กำจัดหนู3ตัว3ตัวตัวที่1แต่คืองงว่าใครเป็นผู้เล่นเด่น ใครเป็นผู้เล่นดีเด่นเอาใช้งานอยู่ มันคงไป และละมัง ดูดิ เดี๋ยว มาเร็ว เฮ้ยอยู่ไหนกัน ตรงนี้ก็รออยู่ห้องนี้ก็รอ โอ้แต่คนเดียว นั่น ทำไมไปทอดลำเลียงกันหมดเลย
You might have picked up some cheese.
โอ้โดนกันหมดเลยเมื่อกี้ คนที่สองคนที่สอง ห้องรับแขกแล้วกัน ไป จับมัดเลย บาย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  ค่อยเจอกัน ใครจะไปช่วยใครจะไปช่วย ใครไปช่วย ใครไปช่วยนะเมื่อกี้เดี๋ยวอัดเดี๋ยวแบบ ไปอยู่ด้านหน้าเลย
A mouse has been eliminated.
เฮ้ย คนสุดท้าย โดนแน่ คนสุดท้ายอยู่ไหนมาหาหน่อย คนสุดท้ายอยู่ไหน 4 3 2 1แมวเหมียวรอฉันก่อน จะไปเพื่อ อ้าวใช้งานอยู่เหรอ ทำไมใช้งานอ่ะ เออ เออเออ จะไปเนย มีแค่ทีเดียวอ่ะเฮ้ย เอ้าใกล้ชนะแล้วนี่ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่มีใครช่วยใครนี่เกมยังเริ่มอยู่เหรอ เกี่ยว
A mouse has been eliminated.
เย่ สุด ยอด สุดยอดมีคนชื่อตีห้าด้วยอ่ะ มีคนชื่อตีห้า แต่โอ้โหกลยุทธ์นี่ได้ศูนย์ ได้ศูนย์ กลับไปห้องโถงดีกว่า จัดอันดับ หมวดชีส 5v5 ลองดีกว่า ลองดีกว่าเวลายังเหลือเล่นได้อยู่ ขอดูหน่อย ทำไมมันนานจังเลยเนี่ยฮะ นานจัง ทำไมรอนานจังเลยอ่ะ จะเล่นหมดเนี้ย ปิดเลย ยกเลิกการจับคู่ อ๋อก็คือเป็นโหมดผ่อนคลายนั่นเอง แค่อย่างเดียวเหรอ มาหาศึกตกแต่งต้นไม้ อยากหาสมบัติแต่หาไม่ได้เฮ้ยกล่องชนะครั้งแรก เยอะจริงเลยอะ เชื้ออะไรได้บ้าง เอ๊ะร้านค้า ซื้ออะไร ได้ไหม100 เหรียญทอง ซื้ออะไรดีนะ ตัวละคร ร้านค้าพิเศษ อันนี้ร้านแลกเปลี่ยน ร้านค้าลึกลับ แล้วต้องไปอันนี้ที่ไหนอ่ะ ไปรษณีย์ เดี๋ยวก่อนกระจกแฟนตาซี คอยได้ โอ้โหได้เยอะ รูปสไปซ์ ทำไมได้ 1,000 เหรียญเงินเยอะจังเลยเนี่ย ครูฝึกนักบิน แต่อยากได้อันเนี้ย ตรับชำนาญ100ต้องมีอันนี้เหรอ ต้องไป โอเค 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 เข้าใจ อันนี้60เอาเลย300มีอยู่แค่200 180เปลืองอยู่อ้าวเอาต้องปลดล็อกเหรอ สแตม นั่นสงสัยว่าทำไมมันซื้อไม่ได้ สรุปมันได้ยังเนี่ย สรุปมันได้ยัง ฮะ ฮะ มันได้ยังเนี่ย ยังไม่ได้ งงเลย งงเลย เขาโชคดีหนึ่ง ทดลอง แล้วทำไมอันนี้มันมาอยู่ตรงนี้เนี่ย โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่ง กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับในวันนี้ นะครับ บ๊ายบาย